Michael Servetus แพทย์ผู้ศึกษาระบบไหลเวียนโลหิตภายในปอด สู่การตั้งคำถามเกี่ยวกับจิตวิญญาณในทางศาสนา นำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และหลักความเชื่อ Michael Servetus นะครับเป็นนักเทววิทยาและก็แพทย์ชาวสเปน เขาได้ค้นพบระบบการไหลเวียนโลหิตภายในปอดหรือว่า pulmonary circulation ซึ่งเป็นแนวคิดที่มาค้านกับแนวคิดดั้งเดิมของคลาดิอุส เกเลน ที่เชื่อว่าการเติมอากาศนั้นเกิดขึ้นที่หัวใจ แต่เซเวตุสค้นพบว่าการแลกเปลี่ยนแก๊สในเลือดของเราเกิดขึ้นที่ปอด เขาจึงนำแนวคิดเหล่านี้ไปพัฒนาต่อยอดกับคำถามเชิงเทววิทยาในความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเรา ซึ่งในความเชื่อของศาสนาคริสต์นั้น เราเชื่อว่าจิตวิญญาณอยู่ในเลือด งานเขียนของเขาที่ชื่อว่า Christianismi Restitutio ซึ่งได้กล่าวถึงการปฏิรูปศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธแนวคิดเรื่องของ Trinity หรือตรีเอกภาพ รวมไปถึงการวิเคราะห์งานต่างๆในทางเทววิทยา และที่สำคัญก็คือการพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณ ผลงานที่สุดโต่งนี้ทำให้ศาสนจักรโรมันคาทอลิก และก็ฝ่ายโปรเตสแตนต์มองว่าความคิดของเขานั้นนอกรีต และก็ได้จับเขาไปเผาที่เมืองเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ